สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงรังสิมาพิณเมืองงาม เป็นวิสัญญีแพทย์ค่ะ อายุ 61 ปี จะเรียกสั้นๆว่าหมอหนูก็ได้ ปลูกผักมาได้ 5-6 ปีแล้วค่ะ คุณหมอผู้ชายชอบทานผัก หมอเองไม่ชอบหรอกค่ะ ทานก็เป็นไม่กี่อย่างเอง แต่อยากให้เขาได้ทานผักที่เราปลูกเอง เชื่อว่าเขาจะมีสุขภาพดีค่ะถ้าเราจะทานอาหารสักจานหนึ่ง ถ้าเรามีวัตถุดิบในบ้าน น่าจะเป็นการดี ได้ทานของสดสะอาดปลอดภัย ก็เลยเป็นจุดริเริ่มในการปลูกผักทานเอง เรียนจากมือถือค่ะ อินเทอร์เน็ตค่ะ เริ่มต้นก็ปลูกไม่เป็น คนอื่นทำได้เราก็น่าจะทำได้ เพียงแต่เริ่มต้นมันไม่เป็นอย่างที่ฝัน เพราะว่าเราไม่รู้หลัก คุณครูคนแรกที่ทำให้เห็นความสำเร็จคือครูป้อมค่ะสิริกุลซื่อต่อชาติ จากที่เราไม่เป็นพอเราเข้าใจอ๋อปลูกผักต้องปรุงดินก่อน แล้วเราทำได้ ผักเราสวยแบบที่เราไม่คิดว่าเราจะทำได้ อ่านมาหลายตำรานะคะ แต่ก็ตัวเองสรุปหลักๆ คือดินน้ำแดดปุ๋ย ดินเนี่ยปลูกผักต้องหมักดินก่อน น้ำให้เหมาะกับพืชผักแต่ละชนิด แสงแดดเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ผักปกติเนี่ยชอบแดด โดยเฉพาะผักที่กินผล ปุ๋ยที่บ้านจะทำปุ๋ยหมักเอง เราไม่ได้ใช้เคมีนะคะ ตัวหลักๆที่เราใช้ก็คือปุ๋ยคอกที่ทำมาจากมูลวัว อายุ 60 ดูเหมือนอายุมากก็จริงนะคะ แต่ใจบางทีมันก็ยังไม่อยากหยุดนะคะ เรายังสามารถมีกิจกรรมที่จะดำเนินชีวิตต่อไปอย่างมีความสุขหลังวัยเกษียณได้ การปลูกผักก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่สามารถมาทดแทนการออกกำลังอย่างอื่นของหมอ มันไม่ถึงกับขั้นแอโรบิกซะทีเดียว คิดแล้วก็เดินเป็น 19,000 เหมือนกันนะคะ สมมุติว่าเราอายุมาก ให้หมออุ้มกระถางเหมือนเมื่อก่อนหมอก็อุ้มไม่ไหว หมอก็ทำเป็นแปลงยกขอบสูง ไม่ต้องก้มหลังเยอะ ไม่ต้องงอเข่าเยอะ เราสามารถเอาเก้าอี้มานั่งทำ คุณหมอผู้ชายชอบหลายอย่างเลยค่ะ ชอบกะหล่ำปลี ชอบคะน้า ชอบผักสลัด แตงกวา มะเขือเทศ จริงๆก็คือเราปลูกที่เขาชอบอะค่ะ เยอะไปหมดเลยค่ะ ปลูกผักเพราะรักเธอ ใช่เลยค่ะ บ้านนี้แบ่งหน้าที่นะคะ คนหนึ่งปลูก คนหนึ่งทานค่ะ <laughs> ทีนี้คนปลูกก็ปลูกตามที่คนทานชอบ ส่วนคนที่ทานน่ะ ถ้าเห็นงานหนักเขาก็มาช่วย
ตอนแรกก็ไม่นึกว่าเขาจะจริงจัง เนื่องจากเขาเป็นคนคุณหมอเขาเป็นคนละเอียดมาก เวลาปลูกก็ค่อยๆปลูกตั้งใจก็ภูมิใจแทนเขา เขาตั้งใจตรงที่จะเป็นเรื่องของออร์แกนิกมาก จะไม่ให้ใช้ยาอะไรเลย มันต่างมากตรงที่ว่าตอนเด็กๆเราก็นึกว่าผักพวกนี้เนี่ยที่ซื้อจากข้างนอก โดยเฉพาะอย่างคะน้าเนี่ยนะกลิ่นเหมือนยาอยู่แล้วเราก็สงสัยแต่นึกว่าเป็นกลิ่นธรรมชาติ แต่พอมาได้กินที่ปลูกเองเนี่ยอันนี้ชัดเจนว่ามันต่างกันแล้วเราก็เพิ่งรู้ว่ากลิ่นคะน้ามันเป็นอย่างนี้จริงๆนะก็รักเธอเพราะปลูกผักนะฮะ
ปลูกผักเนี่ยนะคะมันเป็นสิ่งใหม่ในชีวิตของหมอ เมื่อก่อนนี้เราไม่เคยแม้กระทั่งอยากทานผักเรายังไม่อยากเลยค่ะเราเฉยๆทีนี้พอเรามาลองปลูกเพื่อหวังจะให้คุณหมอผู้ชายได้ทาน คนในบ้านได้ทานผักปลอดภัย เพื่อนที่โรงพยาบาล เพื่อนบ้านได้ทาน มันเกิดความรู้สึกอิ่มเอมใจ มันอิ่มใจโดยที่เราไม่ต้องทาน แล้วยังทำให้คนที่ได้รับเนี่ยเขาอยากไปปลูกเองด้วยก็รู้สึกดีใจว่าเราก็เป็นหนึ่งในแรงบันดาลใจของเขา เขาก็ได้พบความสุขเหมือนที่เราพบค่ะ